สวัสดีครับ กลับกันมารายการ พี ดี ซี Studio Gaming ครับ อ่า วันนี้จะมาสอนวิธีลง mod นะครับ อย่างแรกที่คุณต้องมีคือ Pocket Tool Minecraft Pocket Edition แล้วก็ Astro File Manager ครับ หรือไฟล์อะไรก็ได้ อ่า อย่างแรกคุณเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตปั๊บ อ่า อย่างที่สองครับ คุณก็เข้าไปที่ minecraftforum dot net แบบ mod ของ Android นะครับ ผมแค่รีวิวของ Android อย่างเดียวนะครับ อืม <coughs> เดี๋ยวใครหาลิงก์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้ description ข้างล่างแล้วกันใน YouTube อ่า นี่ก็จะมี mod ครับ อ่าสำหรับใครที่มี Account minecraftforum นะครับ ก็ add ผมไปได้นะครับ ไป Rockstar นี่ครับ เป็นรูป Devil May Cry นะครับ โอเค อืม นี่ก็เป็น mod นะครับ Anti Fog More Item อะไรเยอะแยะตุ้มเป๊ะโอ้ยช่างมันเถอะ อ่า ก็หาสัก mod ที่หาที่ต้องการนะครับ อ่า อะไรดีเอ่ย อ่า Night Creative แล้วกัน <coughs> อ่าแล้วกดดาวน์โหลด ครับ แล้วคุณก็กดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ อ่า คุณก็กลับไปหน้าจอเลย แล้วก็เข้าไปที่ Astro File Manager ครับ <coughs> กด My File อันแรก แล้วกดดูที่ดาวน์โหลดครับ อ่า แล้วมัน มันจะเขียนว่า มันจะเป็นแบบซิปแบบนี้ครับ เป็น Night in Creative ครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู อ้าวผิด อืม อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ นี่ครับ มันเป็นแบบ ซิป ครับ พอคุณทำมาได้แล้วครับ มันจะกลายเป็นเหมือนคอลัมน์เพลงแบบนี้ครับ เสร็จแล้วคุณกดค้างนะครับ แล้วก็กด copy โชว์ไว้ครับ อ่า copy แล้วครับ อย่ากด อย่า อย่าเอียงซ้ายเอียงขวา ถ้าคุณเอียงซ้ายเป็นแนวนอนนะครับ มันจะหายไปเลยครับ อ่า กด copy ใหม่ครับ copy กด เอส ดี card เลยครับ เอส ดี card นี่ กด Android Data หา Snowball ครับ คอม Snowball เจอแล้วเฮ้ย นี่ครับ แล้วกด Patch ครับ แล้วกด Paste เลยครับ ตรงนี้ครับ Paste เลยครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะมี mod เพลงอันนี้นะครับ นี่ครับ Night Creative มา คุณเสร็จแล้วครับ กดกลับครับ ไม่ต้องลบประวัตินะครับ เพราะมันจะรีสตาร์ทให้ แล้วกด Pocket Trophy ครับ โอ้ย สงสัยคงไม่เห็นนะครับ อันแรกอ่านว่า Toolkit นะครับ อ่า กดไปที่ Toolkit โห เออ เห็นแล้ว <coughs> ขอโทษครับ แล้วกด patch mod อ่า แล้วก็หา creative เอ้ย ไม่ใช่ Night in Creative อยู่ไหนนะ อ่า นี่ครับ กดค้างไว้สักสองวิ แล้วกด patch of course ครับ อ่า คุณ patch แล้ว อืม ดัน patch แล้วคุณก็กดตรงนี้ครับ ปุ๊บ setting อ่า แล้วให้คุณ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ครั้งแรก ให้คุณติ๊กให้มันสีเขียว ช่องแวบ อ่า เสร็จแล้ว กดกลับครับ กดตรงนี้เหมือนเดิม แล้วกด apply change พี่เวน อ่า เสร็จแล้ว ไม่ต้องอ่านครับ กดโอเคไปได้เลย อ่า กด install กด open เลยครับ อ่า แล้วกด play ได้เลย อืม creative อันนี้ครับ หาเมืองที่มันมืดๆ มันจะเมืองครับ เหมือนธรรมดาเลยครับ สามารถแต่สามารถปรับให้เป็นมืดๆได้ อ่า นี่ก็เป็นตอนเช้านะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นแมปที่ผมดาวน์โหลดมาของรานเขานะครับ ราน อืม นี่เป็นสไลเดอร์ที่สุดยัง อ่า เดี๋ยวเรามารอกันก่อนกว่าจะมืด เดี๋ยวผมขอตัดฉากนิดนึงครับ อ่า หลังที่เราตัดฉากไปนะครับ นี่ก็เห็นว่าเริ่มมืดแล้ว เห็นไหมครับ แสดงว่า mod ใช้ได้ อ่า mod ใช้ได้ อืม เห็นไหมครับ มืด อาจจะมีบั๊กบางส่วนนะครับ ตรงที่มันสว่างอยู่ เดินไปแต่มันก็มืดเอง นั่น อืม ก็ที่จะมารีวิวก็มีรีวิวแค่นี้ครับ วิธีลง mod ส่วน mod อื่นก็ทำเหมือนกันหมดเลยครับ ทำแบบนี้แหละ อ่า ก็ขอขอบคุณทุกๆ Subscribe ของผมนะครับ ที่ยัง Subscribe อยู่ครับ อืม ขอบคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย